อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ส่วนมากจะมาจากผู้ชายมีอายุเป็นโชค
ไอ้รอใจไลฟ์สดก่อน
งวดนี้มา
ลาภให้ เวลาซื้อหรืออะไรเนี่ยเหมือนได้โชคจากเขาอ่ะผู้ชายมีอายุ เป็นผู้ชายมีอายุนะ จริงๆส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหานะ สุขภาพ
วันนี้เจ๊สวยจังขอบคุณนะว่าคนดูเยอะจัง
ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไร สุขภาพไม่มีอะไรไม่มีเรื่องไม่ค่อยมีเรื่องเสียเงินนะช่วงนี้
พอช่วงนี้แบบ
แต่ถ้าคิดจะทำธุรกิจก็คือช่วงนี้ได้ทำได้เลย
XXJ สวัสดีค่ะทุกคน
มีความรักปะ
ความรักไม่ค่อยเห็นนะช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นอาจจะมีแต่มันไม่ว้าวอ่ะไม่เด่น
แล้วก็ไม่มีอะไรใช่ปะ
ไม่มีอะไร
มีอะไรน่ากลัวปะ
เรื่องที่น่ากลัวเหรอ
ตัวเองอ่ะ
เยี่ยม
<laughs> เรื่องที่น่ากลัว
สวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะมาแล้ว ใครจะเอา3ตัวเอ้ย
ผู้ใหญ่ที่บ้าน
ขอ5 นาที 10 นาทีพอ
ใหญ่ที่บ้าน
7 นาที10 นาที
เป็นผู้หญิง
เปิด
ปิดก่อน
มา
คนมีอายุ
งวดนี้นะเดี๋ยวจะบอกเลข3 ตัวก่อน
ก็สุขภาพอาจจะมีปัญหาแดดนิดนึงแต่ก็ไม่มีอะไร
ชอบมากตัดเล่นด้วยนะอันนี้ขอเตือนว่าให้ตัด
นิดหน่อยแค่นั้น
ขอเตือนว่าให้ตัดนะคะแต่เจ๊ก็ตัดลงในใบให้แล้วแหละแต่ยกเว้นตัวนี้ไม่ได้ตัด
แล้วก็
มานะคะสวัสดีค่ะ1,000 คนสวัสดีค่ะขอคนละ 1แชร์ค่ะมา
ถ้าพูดถึงเรื่องผู้ชายมันจะมี ผู้ชายเป็นผู้ชายผิวขาวอ่ะ มีไหม
ขาวจั่วเลย
เป็นผู้ชายผิวขาว
จั่วเลย
มี
ทำไมเอา
ต่อคิวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
ต่อคิวเลยนะ
เลิศนะคนนี้อ่ะ
ทำไมนะ
คนนี้เลิศนะผู้ชายผิวขาวอ่ะ
มันก็ข่าวสองคนเลยเหรอมึง
ไม่รู้อะแต่ข่าวสองคนอะแต่มันก็
หรอ
แต่มัน
ไม่แต่มึงอย่าไปนับ
มีคนที่มาที่หลังไงไปนับผัวอย่าไปนับผัวดิ
คนนั้นดิ ไม่
ให้นับใครอ่ะให้นับผัว
มึงจะนับคนที่สองได้ยังไง
อ่ะก็ต้องพูด
อันนี้
เหมือน
ไลฟ์สดผ่านเขามา
ไม่
เขาจะเข้ามา
ดู
ชิบหาย
อ้าวเหมือนเขาจะเข้ามาอุ้ย
เข้าใจไหม
อุ้ย อ่ะโอเคสวัสดีค่ะมาเราคุยกันเรื่องหวยกันต่อเนาะ
แต่มันไม่เชิงแบบเป็นคู่รักหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาแน่นอนเจอ
QP อ่ะ
มาแล้ว
ผู้ชายผิวขาว
ใครจะเอาเลข 3ตัว
มาแล้ว มาแล้วหนึ่งจ้า
จริงเหรอ
ขออนุญาตเลยนะ
น่ากลัว
เจ๊ปล่อยเร็วนะคะแต่ว่าขอลงในลิงก์ได้ไหม
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดีเขาดีนะเขาน่ารักคนเนี้ย
เขาดูเหมือน
ขอลงในลิงก์ได้ไหมทุกคนเพราะกลัวเต็มอ่ะ
เขามีเงินมาให้ด้วยป่ะนะ
ฮะ
เขาเอามีเงินมาให้ด้วยป่ะ
กลัวเต็มขอได้ป่ะ
แต่เรื่องเงิน
อ่ะอยู่ในกลุ่ม
ไม่มีเท่าไหร่อ่ะ
VIP เดี๋ยวเจ๊ลงให้วันนี้
แต่เรา
นะคะ
แต่เขาแต่นั้นน่ารัก
3 ตัวชอบมาก
น่ารักเฉยๆมันคิดกันอะ
แต่เขาน่ารัก
3 ตัวชอบมากนะคะ3ตัวหางเดียวให้ตัดเล่นด้วยนะ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ต้องมาเฉยเลยใจ
ตัดเล่นด้วยนะ นะคะเพราะงวดที่แล้วให้
เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่อะไรใช่ปะ
41 41 149ไม่ได้ให้ตัดเล่นวันนี้เจ๊สวยดูผอมมากค่ะน้ำหนักลงมา 22 โลละ
ไม่มีอะไรแต่เด่นมากเลยเรื่องธุรกิจอะ ธุรกิจเหมือนจะทำอะไรบางอย่างนี่คือทำได้แล้วนะ คือเด่นมากเลยอะ
22 โล
คือตั้งใจที่จะทำแต่มันยังแบบว่ายังลังเลยุกยิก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 อยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี 1,600 คนค่ะอุ้ยทำไมวันนี้คนดูเยอะอ่ะ
ก็คือเริ่มได้เลยเริ่มวางแผนเริ่มอะไรได้เลย
วันนี้เหรอคนหยุดงานเหรอ
ดูแล้วผังพูดอะไรเผลอเปล่าพูดอะไร
6ทุกคนขออนุญาตลงในลิงก์ได้ไหม
อ่ะใครอะ
เดี๋ยวกลัวเลข
เอาตามมาดูแลหนูเนี่ยเหรอ
เต็มอ่ะกลัวเลขแบบหาซื้อยากอ่ะ
หนูให้ตามเหรอ
ดูอะไร
มันเข้า ช่วงนี้คอเยอะมากอยากรู้ว่าชีวิตเป็นยังไงมั่ง
อันนี้มันนึงเดี๋ยวจะเสร็จละ
มาเคาะอะไรคะ
เหลืออีกนาน ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อน 1,600 คนกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ
จะเอาอะไร
หนูจะมุด
อุ้ยมุดไปไหน
ระวังเด้อ
เราต้องดูป๊อกเด้งเราจะได้รู้
อุ้ย
อุ้ย
<coughs> ลิงก์ด้านล่างวันนี้สวยขอขอบคุณนะคะจะเอาอะไรชมอย่างนี้ 1,700 คน
ไปมานั่งนี่ดิ
ลิงก์ด้านล่างได้ไหมเพราะว่า กลัวแบบเพราะว่าเจ๊ปล่อยไวไงเดี๋ยวกลัวแบบอั้นเพราะว่าเจมั่นใจว่า
ตามอายุเลย
สอบตามอายุ
เลขเจน่าจะโดนอั้นเพราะว่ามันแตก3ตัวงวดที่แล้ว
28ทีเหรอ
สวยขึ้นเยอะเลยขอบคุณค่ะจะเอาอะไรชมแบบนี้แตก3ตัวแน่เลยคนนี้คุณออนุมาเนี่ย
นี่ต้องเข้าไปชมแล้วแหละ
โอเคมา ลิงก์ด้านล่างนะด่วนเลยตอนนี้ เข้าก่อนพอแล้วอย่าเพิ่งทุกคนพอแล้วอย่าเพิ่งลิงก์เต็มแล้วค่ะ
ขอใบหนึ่งไม่ต้อง ใบไหนก็ได้ ใบหนึ่ง
อย่าเพิ่งค่ะแป๊บนึงนะ ทุกคนอย่าเพิ่ง ขอเปลี่ยนลิงก์นะคะลิงก์นี้เต็มแล้ว ทุกคนขอเปลี่ยนลิงก์ ขอเปลี่ยนลิงก์แป๊บหนึ่งลิงก์นี้เต็มแล้วค่ะมาเข้าได้เลยอ่ะ เข้าได้เลยค่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกด 1,700 คนสวัสดีค่ะสมสวยจังสวยจังสวยจังขอบคุณค่ะ
เราต้องสวยค่ะเราต้องเขา
ต่อผมเจ๊ไปต่อผมมา อ่ะมา สรุปจะเอาเลขไหมหรือจะชมสวย
รู้ เด่น ชีวิตจะได้เดินทาง
เพราะมีแต่คนชมสวย จะเอาเลขไหม
ไปที่ไหนสักแห่งแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะก็คือผู้ใหญ่ในบ้าน
สวยขึ้นเยอะเลยขอบคุณค่ะฝากอุดหนุนยาลดน้ำหนักเจด้วยนะ
เหมือน
อีก
เรามีความกังวลมีความอะไรอะ
ประมาณไม่ถึงเดือน
คนในบ้านเราอะเป็นผู้ใหญ่เลยนะ ทั้งชายและหญิงอะ
ไม่ถึงเดือนนะ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยอะ
มีคนอยู่ในบ้านผู้ชายผู้หญิงเหรอ
จะมีความกังวล
กังวล
เราคิดเหมือนเราคิดมากเป็นคนคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
สวยมากๆผอมมากๆขอบคุณค่ะ
เหมือนมีเรื่องเหมือนมีปัญหาเอาง่ายๆมันมีปัญหากับคนในบ้าน
1,700 คนเจรบกวนเข้าไปแคปเลขที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเป็นคนที่มีอายุ จะได้เดินทางเร็วๆนี้
เลข3 ตัววันนี้เจ๊ขอปล่อยก่อนนะ
เดินไปไหน ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ
อาจจะต่างประเทศนะดูทรงละ เหมือนดวงจะได้ไปต่างจังหวัด
แป๊บนึงนะคูณทวีค่ะ 709สวยมากเลยทุกคนไม่มีใครเอาเลขเลยนะไม่เอาเลขแล้วหรอจะชมหรอ
เรื่อง การเงินช่วงนี้ยัง
ทุกคนเต็มละเต็มอีกแล้ว
เหมือนแบบว่า ยังไม่ค่อย
7 8 อุ้ย
รับเท่าไหร่เหมือนจ่ายมากกว่ารับ
ทุกคนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ในช่วงนี้ยังเหมือนจ่ายมากกว่ารับ
ไหลแล้วไหลแล้วแป๊บนึง
โชคลาภจะมาจากผู้ชายผิวขาว
หายแล้วใครมาเนี่ย
สวยจริงขอบคุณค่ะ
คนจะเราซื้อหวยซื้ออะไรให้ซื้อผู้ชายผิวขาวเราฝากเราอะไรเงี้ยก็ได้
ขอบคุณค่ะ ไม่ถูกเลยอ่ะ
เราจะถูกผู้ชายผิวขาว
พร้อมจดไหม
ฝากซื้อเลยอย่างเงี้ย
จด นะเตรียมเศษกระดาษมาจด 1,800 คนเตรียมเศษกระดาษมาจดตอนนี้ อันนี้บอกเลข3ตัวไปตัดเล่นกันด้วยนะ
เด่นๆเลย
พร้อมจดแล้วค่ะ
เหมือนกังวลมีความกังวลมีอะไรบ้าง
งวดที่แล้วให้ 4149ใช่ไหม
กับเรื่อง
149แต่เจ๊ไม่ได้ให้ตัดเล่น นะคะแล้วมา
ถ้าถามเรื่องสุขภาพ
1449 บนล่างเลย จำได้ปะ
ช่วงนี้ก็
149เจ๊ให้3ตัว 149
ระวังเรื่องแบบเจ็บ ออดแอดอย่างเงี้ย
ทุกคนเจ๊จะคอมเมนต์แบบ
และก็เรื่องการเดินทางแบบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอาจจะมีเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นแบบ
ชมเจ๊อะเจ๊เขินนะพอก่อน พอก่อนมีแต่คนบอกสวยสวยค่ะสวยค่ะ สวยค่ะเจ๊สวยเจ๊สวย
เจ็บป่วยอะไรเงี้ยอาจจะมีเฉียว ชนอะไร
พอฉันบอกว่าชมฉันสวยแตก3 ตัวชมใหญ่เลยนะ1,900อุ้ยทำไมคนดูเยอะวะวันนี้
ให้ระวังไว้
ก็แตกสามตัว
เรื่องความรัก
แตก3ตัวเหรอ เลขก็เอาคนก็หวาน
ความรักเหมือน
มาพร้อมจดใครพร้อมจดแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ
ความรักนี่คือ
1,900 คน
ยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อ่ะก็เหมือนยังแบบ
เอามาค่ะมาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
เรื่อยๆอ่ะถ้าเป็นคนมีคู่ก็ยังแบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็เรื่อยๆไปไม่ได้มีอะไรไปแบบพิเศษมากอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมผมสวยคนก็สวยกดเข้าแล้วจ้ามาพร้อมจดยัง
ก็คือเหมือนอยู่ๆกันไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนมีคู่นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดก็คือยังไม่มีช่วงนี้
ใครพร้อมจดแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมจดมาค่ะ 2,000 คนสวัสดีค่ะ มา 2,000 คนนะ
แต่ส่วนมากเห็นเด่นเรื่องเดินทาง
แป๊บนึงนะ
จะได้ไปไหน จะได้ไปไหนไกลๆนะ
2,000คนสวัสดีค่ะพร้อมจดไหมพร้อมจดพิมพ์พร้อมมา3 ตัวแล้วไปให้ตัดเล่นเอา
จะไปแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตัดเล่นเอานะ
แต่ไปคือปังนะ ยิ่งได้ไปต่างประเทศยิ่งปัง
โอเค
ไปที่ ไปไหว้พระไปขอพร
2,100 คน 2,100 คนค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะเป็นห่วงนะเป็นห่วงเรื่องอาจจะมีอุบัติเหตุนิดนึงนั่นแหละแต่ไม่ถึงกับเจ็บป่วย ไม่ถึงกับเจ็บขนาดนั้น
พร้อมจดไหม 2,200 คนมา
ลองซื้อ
ลองไปปล่อยปลาอะไรเงี้ยปล่อยปลาหน้าเขียว
จดนะและพิมพ์ตาม งวดนี้นะผมสวยมากค่ะสวยขึ้น
แค่นั้นวิธีแก้ ทำบุญสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย
แน่
เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไร
มา 2,300 คน
แต่ก็ระวังเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละอาจจะมีเรื่องมีปัญหา ที่เรา
พร้อมจดนะ
ผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละ ระวังแค่นี้ก็ไม่มีอะไร
เคลียร์ได้ไหม ถ้าต้องเคลียร์เคลียร์ได้ไหม
2,300 คนพร้อมจดนะ
ได้ไม่มีอะไรที่เราจะเคลียร์ไม่ได้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ๊ขอดูก่อน
ปัญหาผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละ
1 6 มา
ปัญหาความกังวลหลักๆเลยมาเต็มเลย เห็นชัดเลย ผู้ใหญ่
เต็มเต็มเลย
เดิน
ความกังวลใน
403
เดิน
ชีวิตตอนนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านแหละ
อืม
เดินทางก็เดินทางอาจจะไม่ไปต่างประเทศก็ได้อาจจะแบบอาจจะเดินทางแค่นั้นเองเหมือนเราต้อง
403 ตัดเล่นด้วย 403พอแล้วไม่พูดแล้ว
วิ่ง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 หน้าวิ่งหลังเฉยๆ
อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยที่ไหนนะอันนี้บอกเลข3ตัว
คือตอนแรกว่าไป
ไม่มันขึ้นไง
ตัดเล่นด้วยนะ
การ
ตัดเล่นด้วย
เราก็จะไปอยุธยาอีกสองที่เลย
พิมพ์มาค่ะ 2,400 คน 2,500 คนมา
เพราะว่าเหมือนปัญหาไอ้ตรงเนี้ยเยอะมาก
เพราะเดี๋ยวมีเพจปลอมเนี่ย เพจปลอม TikTok ปลอมแคปคลิปไปลง เอาคลิปไปลงปุ๊บ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้าจะดีก็ต้องเข้าวัดเลยปฏิบัติธรรมไปเลย
แล้วเนี่ยเขาแคปท่อนนี้ไปแล้ว ก็อ่ะ
7 วัน 9 วัน
เจ๊สวยมากขอบคุณค่ะโอเคนะ
ชุดขาว
โอเคนะ 2,500 คน
เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องวิบากกรรมอะไรอย่างเงี้ย
จบ
ตอนนั้นว่าจะปล่อย
เน้น
ตอนนั้นจะ
นะ
อันนี้นานไหมกว่าจะจบ
เดือนนี้เหรอ
แต่เดี๋ยวเจ๊จะลงใบให้เจ๊เอาตรงนะงวดนี้ชอบ
เดือนนี้รู้สึกว่าเป็น
03 กับ
ประกาศราชภัฏเลย
43มาก
แต่ก็จบได้ดี
ชอบมากเลยนะ 03 43แต่03ชอบมากที่สุดแต่เจ๊อะ
กว่าจะจบน่าจะแย่อยู่
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก
แต่ยังไม่ได้ทำใบให้นะคะเจ๊เขียนให้แล้ว
โอเค
ดีค่ะ เมื่อไหร่รวยอะรู้ปะ
โอเคนะ
<laughs> มันบอกไม่ได้อะมัน เขาเรียกยังไงอะ
4
ไม่ใช่
0 3 อันทุกคนฟังนะเจ๊
ดวงมันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดอะ
มี2ใบนะ
โอเคโอเค
ใบหลักคือใบหลักสายด่วนคือสายด่วนทุกคนอย่าพึ่งนะ หลายคนจะบอกอุ้ยเจ๊เลขเยอะหรือหลายใบมีใบแบบนี้มานานแล้วนะคะสายด่วนคือสายด่วน
ข้ามไปเลยข้ามได้ไหม
ใบหลักคือใบหลักนะคะ
ทางเดินจริงอ่ะ
เรนูสวยขึ้นมากขอบคุณค่ะ
นะครับ
ใบหลักคือใบหลักทุกคนแยกแยะเนาะสายด่วนก็คือมาวันหวยออกก็คือสายด่วนคือสายด่วนคนละเลขกัน สายด่วนก็คือตามแต่3ตัวรัฐบาลไทยค่ะ อันนี้เจให้ก่อนแทนจำ419ได้ปะนั่นแหละ อันนี้เจเชี่ยวชอบ403ชอบเน้น 0343
อะไรมา เอ๊ะทำงานต่อไปแล้ว
403รออาหารเสริมรอเลยนะรอลดน้ำหนักเจนะคะ
เป็นเจ้าแม่แล้วนี่ เป็นได้
ไม่เอาไม่เปิดละ
ฮะ
โอเค
กลัวไม่กล้า
กลัวอะไร
แต่มึงไม่รู้หรอก ออกแต่มึงไม่รู้เจอ
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ403เน้น03เน้น43แต่เจ๊อะ สายด่วนคือสายด่วนทุกคนความฝันไม่รู้จะมาไหมนะถ้าไม่ฝันก็ไม่มีนะเลขความฝันอะ ถ้างวดนี้ไม่ฝันก็คือจะไม่มีจะมีแค่ใบหลักแล้วก็สายด่วนจบ เลขฝันงวดนี้เจ๊ว่าจะไม่มี
ไม่ได้เล่นเหรอ
เพราะเดี๋ยวคนจะโฟกัสหลายอย่าง โอเคเจ๊ขอตัวลงแล้วนะคะ
ไพ่สามใบ
น่ารักเสมอดูและมีความสุขขอบคุณค่ะ
อะไรมันติดสามใบเหรอ
จับ
ไม่มันสองแต้มไงเบอร์
อ๋อ
อันนี้น้ำใครอ่ะกิน
แต่พี่เล่นเคยกินในติ๊กต็อกนะพี่
กินได้ของพี่นะเอามา